ภารกิจต่างๆนะคะในศูนย์บริการฉีดวัคซีน KU สู้โควิด สิบเก้า นะคะภายใต้กระทรวงอวและการสนับสนุนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นั้น ภารกิจนี้นะคะจะประสบความสำเร็จในการฉีดวัคซีนได้มากที่สุดเร็วที่สุด คนที่ขับเคลื่อนนะคะในการทำงานนี้ช่วยเหลือทีมแพทย์พยาบาลก็คือเหล่าจิตอาสานะคะที่เราเรียกว่า เค ยู ซี อาร์ เอ Volunteer วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะของจิตอาสานะคะที่ทำงานมาเข้มข้นนะคะตลอดกว่า ห้า เดือนที่ผ่านมานะคะ เห็นการทำงานของจิตอาสาทุกภาคส่วน วันนี้เราจะไปพูดคุยกัน แล้วก็บอกถึงความรู้สึกในการทำงานครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวเองนะคะ
ครับ
นิดนึงนะคะ
ครับผมฉัตรชัยเงินแสงสลวยจากภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
กับการทำงานจิตอาสาตรงนี้ค่ะอาจารย์คะ เห็นอาจารย์ทำงานมาตั้งแต่ต้นเข้มข้นมากเลย เล่าภารกิจให้ฟังนิดนึงในส่วนของอาจารย์ว่ามีการทำงานเปลี่ยนหน้าที่หรืออะไรบ้างจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เอ่อสำหรับผมนะครับหน้าที่ที่ที่มาทำในช่วงแรกๆหลังจากที่เราได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะมาช่วยนะครับก็เสนอตนเองมานะครับแล้วก็มาช่วงแรกนะครับก็ได้มาช่วยคุณหมอในการเอ่อ เอ่อจัดเข็มฉีดยานะครับและหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาเยอะมากก็เลยได้เอ่อเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นผู้บันทึกบันทึกข้อมูลของผู้รับวัคซีนนะครับตลอดมาทุกสัปดาห์นะครับที่มีการที่มีการฉีดวัคซีนที่ที่ศูนย์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับครับ ครับ ปัจจุบันนี้ก็ก็ยังทำงานที่บันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลในช่วงแรกๆนั้นก็จะเป็นบันทึกทั้งวัดความดันนะครับ วัดความดันตอนขาเข้าขาออกนะครับพอมาในช่วงหลังเนี่ยก็คือไม่มีการวัดความดันแล้วก็จะบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลอุณหภูมิและก็ขาเข้าแล้วก็ขาออกโดยที่คอยดูอาการของของผู้รับวัคซีนด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับ
ขออนุญาตถามการทำงานตรงนี้นะคะซึ่งมีความใกล้ชิดกับทีมพยาบาลที่ฉีดด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์มีความรู้สึกยังไงที่ได้มีการแบ่งเบาภาระแล้วก็การทำงานเนี่ยมันสอดคล้องประสานยังไงมันมีมันมีการประสานงานหรือมีหลักอะไรบ้างทำให้งานของเราราบรื่นค่ะ
ครับ อ่าอ่า สำหรับงานงานตรงนี้ก็จะมีมีมีการที่ประชุมทุกเช้าสำหรับคนที่จะทำงานข้างบนเนี่ยครับหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ยนะครับจะต้องมีการนัดประชุมโดยท่าน รองรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คือรอง รองนุชนาถนะครับก็จะนัดประชุมแล้วก็มีการประสานงานแล้วก็จะมีอาจารย์หมอนะครับ ศาสตราจารย์จิราพรเนี่ยก็จะไปบรีฟงานทุกครั้งก่อนที่พวกเราจะขึ้นมาทำงานนะครับเพื่อจะคุยถึงปัญหาและอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นรวมถึงแนวทางการแก้ไขต่างๆนะครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานที่เข้มข้นแบบนี้นะคะก่อให้เกิดประสิทธิภาพด้วยก็คือมีการทั้งประชุมด้วย แล้วก็
ครับ
เอาปัญหาอุปสรรคมาคุยกันแต่ละแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้อยากจะถามความรู้สึกของอาจารย์นะคะ ว่าการเป็นจิตอาสาของศูนย์ฉีดเฉพาะกิจแห่งนี้ ซึ่งเป็นเฉพาะกิจเพื่อชาติด้วยนะคะ เราก็ทำงานมากว่า ห้า เดือนแล้ว แล้วก็กำลังจะปิดตัวลงตรงนี้นะคะ อาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง พูดถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พูดถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พูดถึงศูนย์แห่งนี้ แล้วก็เพื่อนๆจิตอาสาด้วยกันค่ะ
ครับสำหรับผมเองก็คงไม่ใช่ความรู้สึกจากผมคนเดียวนะผมเชื่อว่าจิตอาสาทุกคนนะครับที่มาร่วมที่ศูนย์นี้นะครับมีหัวใจเดียวกันนะครับที่อยากจะช่วยเหลือประเทศชาตินะครับในนาม ผมและก็จิตอาสาเพื่อนๆจิตอาสาทุกคนนะครับก็อยากจะขอบคุณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รวมถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นศูนย์นะครับที่จัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาผมก็ได้เห็นมาตลอดว่าเป็นศูนย์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดศูนย์หนึ่งนะครับในที่ได้ช่วยเหลือประชาชนคนไทยนะครับให้ให้มีความปลอดภัยจากโรคนะครับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอะไรนะครับนะก็เป็นการช่วยประเทศชาติอาจารย์หมอก็จะสอนว่าให้เราจงภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับครับ
ค่ะ และเราก็ภาคภูมิใจนะคะ ในการเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานตรงนี้ ภาคภูมิใจด้วยกันนะคะ
ครับครับ
ขอให้ทุกคนได้รอดพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันสู้ๆค่ะ
ครับ สู้ๆครับ ครับนอกจากนอกจากเอ่อนอกจากได้มาทำงานในศูนย์นี้นะครับนอกจากได้ช่วยเหลือคนแล้วผมยังรู้สึกว่าจิตอาสาทุกท่านเนี่ยมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีหัวใจเดียวกันนะครับแล้วก็เราได้มิตรภาพที่ดีตลอดมานะครับครับ
เราก็จะคิดถึงการทำงานนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ ครับครับ
คิดถึงค่ะ
ครับ คิดถึงครับหากมีโอกาสถ้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีเปิดศูนย์อะไรที่ไหนเราก็ยินดีที่จะไปร่วมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ